สายสายสายยางเนี่ยเวลาเราบีบปลายสายอะ น้ำมันเป็นเป็นสายยางบีบปลายสายน้ำเป็นอะไรครับเป็นฝอย งั้นปลาย cap tube ก็ฉีดน้ำยาเป็นฝอยงั้นถ้าน้ำยาท่านใส่ไปมากฝอยมันจะเม็ดใหญ่ พอเม็ดใหญ่ปุ๊บมันก็เดือดได้ช้าที่มันต้องเป็นละอองความเย็นเพื่อให้มันเม็ดเล็กๆเพื่อให้เดือดทันทีและพอมันฉีดเข้าไปโอเค ผ่าน cap tube ลดแรงดัน งั้นสิ่งที่ออกมาก็คือละอองสารทำละอองน้ำยาแรงดันต่ำถูกไหมครับ ละอองน้ำยาร้อนหรือเย็นครับ ร้อนหรือเย็นครับ ถูกครับถามว่าร้อนหรือเย็นมันมาจากไหนล่ะครับมาจากคอนเดนเซอร์คอนเดนเซอร์นี้ที่ระบายความร้อนเพราะนั้นน้ำยาเย็นงั้นพอผ่านมาตรงนี้กลายเป็นละอองของเหลวละอองน้ำยาเย็นแรงดันต่ำหมายถึงว่าพร้อมที่จะเดือดพอพร้อมเดือดมันก็ไปช่อง evap evap ชื่อภาษาไทยมันเรียกว่าห้องเดือด evaporator ห้องเดือดเพราะนั้นใน evap เอาความร้อนจากไหน ห้อง มันเอาความร้อนจากในท่อไม่พอมันเอาความร้อนจากฟิน ไม่พอมันเอาเอาความร้อนจากอากาศที่วิ่งผ่านฟินเพราะอากาศที่ร้อนมาถึงวิ่งผ่านฟินฟินดึงความร้อนไว้อากาศก็กลายเป็นอากาศเย็นออกไป ถูกไหมครับว่าเอาความร้อนแล้วมาใส่ให้น้ำยาน้ำยาเดือดเดิมทีมันก่อนเข้ามามันกลายเป็นละอองของเหลวพอใส่ความร้อนเข้าไปมันเดือดกลายเป็นไอไอตัวนี้แรงดันสูงหรือต่ำ ต่ำร้อนหรือเย็น มันดึงความร้อนมาช่วยในการเดือด ก็เป็นร้อนนะครับเป็นไอ แรงดันน้ำยาเป็นไอแรงดันต่ำ ร้อนนะครับแล้วก็วิ่งกลับไปที่คอมคอมเพรสเซอร์มีหน้าที่อะไรครับ อัดไอ อัดไปไอไป อัดให้มันแรงดันมันสูงขึ้นเพราะนั้น มันรับเข้ามาเป็นไอ ร้อนแรงดัน ต่ำมันอัดและตอนออกล่ะจะเป็นอะไร อ่าก็กลายเป็นไอร้อนแรงดันสูงถูกไหมครับวิ่งออกไปที่ตัวนอกคอนเดนเซอร์คอนเดนเซอร์มีหน้าที่ระบายความร้อน ไอร้อนแรงดันสูง ถูกดึงความร้อนออก ไอร้อนแรงดันสูงจะมีสภาพเป็น ของเหลว ร้อนหรือเย็น มันมีหน้าที่ระบายความร้อน พอดึงความร้อนออกมันถึงจะกลายเป็นของเหลวถูกไหมนั้นจะกลายเป็นของเหลวเย็นแรงดันสูงวิ่งไปที่ cap tube เขาได้ฉี่กลายเป็นละอองของเหลวเย็นแรงดันต่ำไปเดือดกลายเป็นไอร้อนแรงดันต่ำกลับมาที่คอมคอมก็อัดเป็น ไอร้อนแรงดันสูงไปคอนเดนเซอร์คอนเดนเซอร์ก็กลายเป็นของเหลวเย็นแรงดันสูงนี่คือวัฏจักรครับ วนอยู่อย่างนี้ นะครับง่ายๆเลย พอยมันก็คือถ้า คอยร้อนระบายไม่ออก จะเป็นยังไงครับ
ไม่แลกเปลี่ยนสถานะ
ท้องอืด ปลา ท้องอืด แก๊สแรงดันต่ำครับ แล้วทำไมมันแตกได้อะ
มันทำให้มีความชื้น
ของเหลวแล้วมันแตกได้ไงอ่ะ
มันทำให้มีความชื้นนี่เพราะว่า ไอเย็นมันเข้าไปผสมกับน้ำมันคอมอะนะ
ง่ายๆโอเค
มันต้องเป็นก๊าซอย่างเดียวมันของเหลวเข้าไม่ได้
เอาปั๊ม ปั๊มลมร้อยปอนด์
มันเข้าคอมไงเรามาตัน
เป็นไงครับฉีดเข้าพุงพุงมันโยก
ทำให้คอมถูก
เห็นไหม พุงมันโยกร้อยปอนด์เนี่ยมันก็โยกเย็นสบาย เอาปั๊มน้ำร้อยปอนด์ฉีด
พุงแตก
แตก เพราะมันมีมวล เพราะนั้นไอสารความเย็นที่เป็นแก๊สมันเข้าไปที่ลิ้นคอมลิ้นคอมมันไม่ ไอของเหลวไอแก๊สมันไม่มีมวล งั้นมันกระแทกมันเกิดความร้อนนิดเดียวแต่ถ้าเอาน้ำฉีดเข้าไปมันกระแทก มันเกิดความร้อนครับกระแทกทำให้เกิดความร้อนการกระแทกทำให้เกิดความร้อนพอเกิดความร้อนลิ้นคอมเป็นยังไงครับลิ้นคอมมันเป็นแผ่นสแตนเลสบางๆแล้วแต่รุ่นของคอมถ้าต้องการไอตัว suction กลับมาแรงดันสูงนะครับลิ้นคอมก็จะหนาหน่อยถ้า suction กลับมาแรงดันต่ำลิ้นคอมก็จะบางหน่อยถ้า high side ออกไปแรงดันสูงก็สั่งลิ้นคอมให้หนาหน่อยเพื่ออะไรให้แรงดันมันเยอะขึ้นเพื่อจะดันลิ้นคอมให้มันโก่งตัว ถูกไหมครับงั้นแก๊สมันควรจะเข้าไปที่ลิ้นคอมที่เป็นสแตนเลสสแตนเลสมันไม่ใช่สแตนเลสเดียวมันจะเคลือบ จะถูกเคลือบ จะถูกเคลือบสารเพื่อป้องกันด้วยถูกไหมครับ นึกถึงตอนที่เราเอาเอาไฟเปลวไฟเป่าตัว คอมไหมครับ คอมมันจะพ่นสีอยู่ สีเป็นยังไงครับ ลอกมันจะบวมเป็นจุดๆไม่ได้บวมทั้งหมดถูกไหมครับมันจะบวมจุดๆเพราะอะไรอย่างมันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันความสะอาดความเรียบความอะไรมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ลิ้นคอมก็เหมือนกันครับพอมันโดนกระแทก น้ำยาที่เป็นของเหลวกระแทกมันเกิดความร้อนทำให้สารเคลือบอ่ะมันบวมเป็นจุดๆมันไม่ได้ยกเป็นแผ่นร่อนออกมามันบวมเป็นจุดๆแล้วไอ้แผ่นที่มันไม่ให้แรงดันมันตีกลับอ่ะ ตัวโครงคอมอยู่นี่ลิ้นคอมอยู่ข้างล่างพอแรงดันเข้ามามันจะเปิดลิ้นคอมเปิดขึ้นมา น้ำยาเข้ามาที่นี่พออัดปุ๊บแรงดันสูงมันก็ดันลิ้นคอมไปมันดันไม่ได้เพราะติดโครงถูกไหมครับส่วน high side มันจะ ไอ้ลิ้นคอมอยู่ข้างบนมันก็จะดันเข้ามาถูกไหมครับดันให้เปิดเพื่อจะออกไป นะครับงั้น มันเป็นอย่างนี้ ผมปรากฏมันควรจะแนบสนิทเพื่อไม่ให้ลิ้นไม่ให้น้ำยารั่วผมปรากฏมันบวมเป็นจุดๆมันทำให้น้ำยามันรั่วเป็นจุดๆเขาเรียก เขาเรียก ลิ้น รั่ว เคยยินคำว่าลิ้นรั่วใช่ไหมฮะ แล้วจะรู้ได้ไงมันลิ้นรั่ว ความดันลดรู้ได้ไงครับ ว่ามันลิ้นรั่ว เข็มเกต
สั่นนะ
มันไม่ได้รั่วหมดคือมันจะกระดิก สั่นดิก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  แล้วถ้าไปอยู่ค่าที่คงที่แล้วมันก็ดิกดิกอยู่งั้นแหละสั่นสู้ไม่ต้องกินน้ำมะพร้าวด้วย สั่นสู้ดิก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 ถ้าท่าน เจอสภาพนี้ ใช้ได้ต่อไหมใช้ได้แต่ท่านต้องแนะนำลูกค้าว่าลิ้นคอมท่านมีปัญหาแล้วไม่นั้นใช้ไปสองสัปดาห์เกิดมันลิ้นแตกขึ้นมาพอพอมันโดนความร้อนเหมือนเดิมอีกถูกไหมครับทีนี้มันแตกเลยมันร้าว พอมันร้าวปุ๊บกลายเป็นท่านไปล้างแอร์ไปทำแอร์ให้เขาสองสัปดาห์สัปดาห์หนึ่งทำคอมเขาพังท่านจ่ายค่าคอม เพราะนั้นนี่นะครับ นั่นคือลิ้นรั่วพอชนใช้ไป ลิ้นแตกจะเป็นยังไงครับ ไงครับ ครับ ครับงั้นพอย เกต ท่านต้องรักษาสุดชีวิตครับ เกตท่านต้องรักษาสุดชีวิตเพราะเกตมันจะบอกสภาพของคอมเพรสเซอร์ได้และถ้าท่านเจออะไรมีปัญหาท่านต้องบอกลูกค้าถ้าท่านเก็บไว้ไม่บอก คือ ท่านทำเสีย เกตท่านรักษาให้ดี
อืม
สภาพปัจจุบันท่านรักษาเกตดีมาก ท่านยังใช้ compound gauge อยู่
ไม่แน่ใจไม่เคย
หรือเปล่าหรือ single gauge compound เป็นช่างโบราณอยู่ไงเพราะสมัยก่อนน่ะ รุ่นผมน่ะ ทำแอร์เนี่ยวัด high side low side
ให้คอม
แต่ถ้าท่านทำแอร์ในรถยนต์
แค่นั้นแหละ
ท่านวัด low side อย่างเดียวหรือ high side ด้วย
ก็ค่อยปล่อย
ต้องวัด high เลยครับ low แทบไม่ต้องวัดเลย ต้องวัด high ด้วยครับเพราะอะไรครับ
อย่างเดียว
แรงดันที่สำคัญคือแรงดัน high ครับ ไม่ใช่ low ท่านบอกว่าเฮ้ยแรงดัน low side มันต้อง สามสิบถึงสี่สิบ ถ้าสมัยก่อนคือยี่สิบนี่สุดยอดแล้วไอ้น้ำยาเบอร์เก่า
ชื้นๆแหละ
ท่านก็ใส่เข้าไปอัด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 เข้าไปยังโชคดีมีตาแมวให้ดู
สามสี่พัน
ตามมดตาแมว แล้วดูดูให้มัน ไม่มีฟอง ถ้ามันขุ่นแสดงว่าน้ำยาคอมมีปัญหาถ้ามันมีฟองแสดงว่าน้ำยาไม่เต็มระบบใช่หรือไม่ ถูกต้องครับถ้าไม่มีฟองยังไม่ได้หมายความว่าน้ำยาไม่เต็มระบบมันอาจจะระบายไม่ออกเพราะอะไรผมไม่เชื่อว่าท่านจะขับรถไปเติมน้ำยาไป เพราะมันต้องมีลมปะทะหน้า นะวิธีการจะทดสอบถ้ายังมีน้ำยาเฮ้ยตัวเป็นเยอะทำไมยังมีฟองอยู่น้ำก๊อกเลยครับฉีด ฉีดคอยร้อน ถ้าไม่มีน้ำยา คือน้ำยาเต็มระบบมันจะไม่มีฟองอากาศ นะครับ มันจะไม่มีฟองอากาศ ที่สำคัญพอมันเต็มแล้วเสร็จแรงดันมันไม่ได้ ไม่ยากสำหรับท่านก็อาจน้ำยาเพิ่ม ถ้าท่านไม่ดู high side อะไรจะเกิดขึ้น ไม่ดู high side อะไรจะเกิดขึ้น ท่อมันไม่ใช่ทองแดงมันเป็นท่อยางแล้วย้ำหัวต่ออลูมิเนียม หัวท่อยางแตกครับ ท่อยางแตกครับ ท่อแตกเลยครับเพราะโดยปกติแล้ว มันจะมันควรจะอยู่ประมาณ high side อยู่ประมาณสักสองร้อยแปดสิบปอนด์สามร้อยปอนด์โดยประมาณนั้น ควรจะอยู่ประมาณนั้น แต่ท่านบอกว่าเอาน้ำยาเต็มระบบ แล้ว high side สูงท่านไม่ดู high side วิ่งไประยะนึงจะปุ้ง ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่บางรุ่น มันจะมีวาล์วบายพาส ถ้า high side มันสูงวาล์วจะเปิดแล้วก็ แล้วควันท่วมเลยท่านไม่ต้องตกใจรถท่านยังไม่พังมันคือระบาย high side ทิ้ง ถ้ารถรุ่นใหม่บางรุ่น แต่ถ้าเป็นรถรุ่นเก่า แตกอย่างเดียวเลยครับท่อแตกอย่างเดียวท่านท่านท่านต้องดู high side ต้องดู high side นะครับดู high side ด้วย แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นการจะดู high side ด้วยหรือดู low side อย่างเดียวพอยมันคือเกจท่านต้องไว้ใจได้ วันนี้เกจท่านเป็นไงครับ เขาไม่สนเลยอ่ะเอาไว้เหมือนกับไขควงตัวหนึ่งอ่ะแฝงแฝงไม่หล่นช่างมันโยนไว้กับกระบะรถอ่ะพอจะใช้ทีเกจวัดขึ้นมาเฮ้ยไม่ขึ้นเคาะก่อนเว้ยไม่ขึ้นเกจเคาะกับข้าง ข้างกระบะพอเข็มขึ้นเฮ้ยมึงตั้งร้อยห้าสิบปอนด์พอดีนะโอ้โหยังยังมามองร้อยห้าสิบปอนด์พอดีอีกไอ้เกจมันขึ้นได้ก็บุญแล้วแล้วที่มาวัดข้ามตรงเปล่าก็ไม่รู้ นึกออกไหมครับ เกจคืออาวุธครับ ท่านต้องรักษาอาวุธให้ดีครับ จริงๆอ่ะที่ท่านใช้อยู่เครื่องมือวัดนะครับอาบสบง จีวรไม่ใช่ ค่าไอ้ตรงนี้ตรงนี้มันเป็นอะไรขึ้นท่านวิเคราะห์ได้หมดครับ ปัญหามันเกิดจากวงจรนี้ ส่วนที่วันนี้ทุกท่านที่วิ่งเข้าไปหาบอร์ดหา พี ซี หาตัวเซ็นเซอร์ท่านไปหาไอ้วงจรเสริมวงจรควบคุม
แต่หลักๆไม่ได้ดูเลย
แต่หลักๆไม่ดู นึกออกไหมครับท่านต้องดูหลักก่อนและที่สำคัญเฮ้ยน้ำยารั่วท่านก็บอกทันทีเลยแผงแม่งรั่ว พอไปตรวจดูจริงตรงไหนรั่วครับ flare รั่ว บริษัททำ flare มาแต่ท่านน่ะทำไม่แฟร์ เพราะอะไรบริษัทให้นั้นท่อมันเท่าไหร่ครับประมาณสี่เมตร ท่านเจอครูโบราณสอน ท่อสั้นสุดเย็นสุด คนโบราณสอนท่านมาแล้วท่านก็เชื่อ จริงไหม สั้นสุดเย็นสุด เสียงดังคือตัวนอกดังตัวในดังเข้าใจได้ถูกไหมครับแต่นี่มันเสียงมันอืดๆอ่ะมันอื้อในห้อง โอเคครับ ไม่เป็นไรผมว่ามันในห้อง เคยเจอไหมครับ
ตัดแปะขอบกระบะ
เคย
จะตัดแปะแปะขอบกระบะตัด
แก้ไงครับ
ไม่เอา
ย้ายที่ติดตั้งตัวนอก รู้ไหมครับทำไมมันดัง มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดตรงนี้ครับ
ดูข้างหลัง
พอท่าน เดินท่อเสร็จ ผ่านจุด flare
เฮ้ยไม่ได้เหรอ
ท่านเอาสวย
ฮะ
ล็อกปุ๊บตรงมาเลยถูก
เอาป่ะ
ให้ก็เอาไม่ให้ก็ไม่เอา
ไหมครับ แล้วไปเกาะผนัง
ให้ก็เอาไม่ให้ก็ไม่เอา
ถูกไหมครับ แล้วขึ้นไป แล้วไปเข้าห้อง
ให้มึงคนเลย
เอาไปเลยครับ
แล้ว ปกติเป็นผ้ามาตรฐาน รัดเข็มขัดแน่นเลยลูกค้าให้รัดทีที
โอเค ไม่เอาเหรอไม่เคยได้เหรอ
ฮะ
มันยังไม่เคยได้เหรอ
ยิ่งทียิ่งดัง
อืม อ่านหมดแล้ว
ผมยังไม่เคยได้คุณอะได้แล้ว
อยู่ในหัวผมนะ
นี่
รัดท่อแน่นเกินไปทำไมมันดัง ก็เพราะว่าเวลาคอมทำงานยังไงก็สั่นพอสั่นเสร็จมันส่งผ่านมาทางท่อส่งผ่านมาทาง flare flare ก็ส่งผ่านมาทางนี้
ฝากได้ไหม
เอา
ไว้ที่แจกค่อยเอา
มันก็เกิดการกระแทกอย่างนี้แล้วมันไปไม่ได้นึกออกไหมมันก็กระแทกเข้าฝา
กูไม่ได้เอากระเป๋ามา
อันนี้แม่งมาแปลก
มันกระแทกเข้าฝาแล้วมันเกิดเสียงประหลาดประหลาดความถี่สูงมันเอื้อแล้วมันปวดหูนอนไม่ได้ ผมเคยไปแก้ตรงที่สมุทรสาครทีแต่นานแล้วนะก่อนโควิด แต่แค่สมุทรสาครที ผมต้องย้ายที่ติดตั้งให้เขาอะ แล้วผมไปจ่ายเงินล้าน เพราะเราไม่รับผิดชอบในเรื่องการติดตั้งผิดตำแหน่ง เพราะไอ้ตัวนี้ครับแล้วเข้าใจเลยครับมันนอนไม่ได้ผมเข้าไปผมนั่งอยู่ห้านาที เข้าไปครั้งแรกไม่มีอะไรพอห้านาทีผมปวดหัวแล้วก็เริ่มได้ยินเสียงมันคุ้นเลย แต่ถ้าท่าน ทำเป็นหีบเพลงไว้ หมุนไว้นี่มันจะซับตรงนี้ครับ ครับแล้วฝากไว้นิดนึงครับถ้าท่านใส่ราง ท่านใส่รางนะครับ รับไอ้ตรงเข้าข้างบนอย่างเดียวพอครับ เพราะให้มัน สวิงในรางครับ ถามว่าสวิงมันตีเฮ้ยมันมีฉนวนหุ้มอยู่ ถูกไหมครับ มันจะช่วยท่านเรื่องเสียง วันนี้หลายครั้งผมมั่นใจท่านทุกคนเจอ ติดแอร์แล้วเสียงมันดัง แล้วท่านก็ไม่รู้จะแก้ยังไง ท่านไม่รู้จะแก้ยังไง วิธีการแก้บางทีถ้าเป็นแอร์แขวน ท่านก็อันดับเหลือท่ามาตรฐานของพวกท่าน หรือเปิดนี่เปิดฝาออกมีระเบียบมีระบบมีความสะอาด เพราะนั้นไอ้งานที่จะทำให้เขาก็ต้องรักษา เขาเขาแค่ตรงนั้นอ่ะ มันวัดกันแค่ตรงนั้นครับ
เพื่อ
แล้วถามว่าเขาไปเจอ พอเราทำเราก็รักษาความสะอาดเขา สมมติเราไปติดตั้งแอร์ตัวหนึ่ง ท่านติดตั้งตัวเท่าไหร่
สามพันห้า
ติดตั้งแอร์ห้าร้อย เฮ้ย
พันห้าทั้งนั้นอันนี้
เออ ยกมือไหว้ด้วยคน มึงทำไปได้